สวัสดีครับวันนี้ช้อปทั่วไทยอยู่ที่ SWISS Sheep Farm นะฮะ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะฮะ วันนี้พามาดู บรรยากาศรอบๆที่นี่นะครับว่ามีความสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้ดูฮะ มีแกะนะครับ แล้วก็ มีกระต่าย มีแพะ นะครับ มีม้า นี่ฮะบริเวณรอบๆนะครับ ตกแต่งได้สวยงามมากนะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยสามารถมาเที่ยวได้นะครับที่นี่ บรรยากาศสวยงาม ถ้าใครวันนี้ก็เป็นวันพ่อนะครับ วันพ่อพ่อแห่งชาติของเรานะครับคือ ในหลวงรัชกาลเก้านะครับ หลายท่านก็เป็นวันหยุดของหลายๆคนก็ มาพักผ่อนนะครับ คนที่นี่ก็คนเยอะมากเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ถ้าเดี๋ยวผมพาไปเดินดูบรรยากาศฝั่งนู้นด้วย นะครับว่ามีอะไรบ้าง คนก็พาครอบครัวมาเยอะนะฮะ จุดถ่ายภาพสวยๆเยอะนะฮะ ที่นี่ นี่ อันนี้เรียกอะไรเป็ดใช่ไหมฮะ จุดนี้ก็เป็นจุด ฝั่งนู้นเป็นให้อาหาร ให้อาหารแกะนะครับให้หญ้า ก็จะมีรถ พาเที่ยวบริเวณรอบๆที่นี่นะครับ วันหยุดสุดสัปดาห์ใครไม่รู้จะไปไหนนะครับ แนะนำมาที่นี่ได้นะครับถ้าใครอยู่บริเวณรอบๆที่นี่ อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ พาครอบครัวมาเที่ยวนะครับ อันนี้คือผมพาเก็บให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ คนก็ถ่ายรูปเยอะแยะมากมาย จุดนี้ก็เป็น จุดที่ถ่ายภาพนะครับโอ้ ตกแต่งได้สวยงามมาก พาเดินดู ในฟาร์มที่นี่นะครับ อากาศก็เย็นสบายนะครับไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ อันนี้ก็เป็น นี่ คนมาถ่ายภาพกันเยอะมากเลยนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในฮะ ด้านในน่าจะ มืดหน่อยนิดนึงนะฮะ นี่มีหุ่นเหล็กด้วยนะครับ นี่รถโบราณนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในครับด้านในมีอะไร อ๋อเป็นจุด เป็นภาพวาดของ เป็นภาพวาดติดผนังครับให้คนมาถ่ายรูป อ๋อสวยงาม นะครับ ไปจุดอื่นต่อครับ
ยิ้มสวยค่ะยิ้มสวยก่อน อ่ะยิ้มสวยจะพาไป
ตรงนี้เป็นจุดที่เขาให้อาหาร กระต่ายนะฮะ เมื่อกี้เด็กๆพ่อแม่พาเด็กๆมาให้อาหารกระต่ายตรงนี้ นี่นะฮะ ยังไงใครวันหยุดพักผ่อนใครจะไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ วันนี้ช้อปทั่วไทยไปก่อนสวัสดีครับ